นี่เป็นขามน้ำ กำลังลง ลงไปขาม ระยะทางยางก็สิไกลนะครับ แรงแล้วนี่ เฮ็ดงานมื้อแลงครับ เข้างานสี่ทุ่ม จักสิจั่งใด <laughs> ได้อยู่ นอนประมาณ สี่โมงห้าโมงไป นอนห้าโมงฮอดสองทุ่มครึ่ง ห้าโมงฮอดสองทุ่มครึ่ง เบิ่งทางไป โอ้โห โอเคครับ นี่คลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันนะครับ เจอกันคลิปหน้าอีสานในกรุง เดี๋ยวสิพาไปเมื่อยหม่องใดไปลุยหม่องใด ติดตามด้วยครับเมื่อยโอ้บ่ไหว ไปบ่ไหวแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ